เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล คือเก่าแหละพี่น้อง ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุแก่สุมุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวแดก บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาค่ำๆ เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า โยอะไรอย่าห่างค่ำเด้อพี่น้อง เปรี้ยวปากแล้ว อยากแล้ว มื้อนี้แนวกินมาฝากพี่น้องกะซอยจุ๊เด้อพี่น้องเด้อ ซอยจุ๊เนื้อ เบิ่งนี่ เอาเนื้อกับตับมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยากกินตับ โอ้ย อยากกินเนื้อ <coughs> บวกตับนั่นแหละพี่น้องเนาะ มาลุยกันเลย <coughs> โอ้ย ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ย ค่ำมาแลงมาแล้วก็อยากแก้ อยากถอน วางสั่นแหละพี่น้อง ขออนุญาตถอน เติมน้ำยาก่อนพี่น้อง ล้างหัวเทปเนาะเฮาเนาะ เอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตเติมเต็มโบกี้คือเก่าพี่น้อง ค่ำมาแลงมาละ เอาทีเดียวจอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยกัน โอ้ย เต็มโบกี้เด้อพี่น้อง มาเฮา ค่ำแล้ว ย่านพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง มา ข้าวมื้อนี้บอกเมียอุ่นให้อย่างดีครับ มื้อนี้ข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มา ข้าวใหม่อุ่นฮ้อนๆ กินกับซอยจุ๊คือสิคัก มาพี่น้อง เอาครับ จังซี่โลดเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วขมอำลำดีขนาดนี้พี่น้องเด้อ ซื้อดีมาใหม่มื้อนี้ ดีพก แห่งบ่ได้มาโซ่พี่น้องดอก มาพี่น้องมา ขออนุญาตซดมื้อนี้พี่น้อง เนื้อแม่ เนื้องามพี่น้องเลย คิดอยากกินซอยจุ๊เนื้อ บ่ได้กินเดินหง โอ้ย โดนเหิงแล้ว ตัวเดียวก็เอาแต่เครื่องในมาจุเนาะ เอาเนื้องามๆ มาซอยกินให้เพิ่นเอฟซีเบิ่งแหน่ หวาน โอ้ เนื้อแม่พี่น้อง อันมันใหม่มันแซ่บตัว เนื้อใหม่ๆ มื้อนี้กินอยู่หนองสระเด้อพี่น้องเด้อ หนองประปาหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ มาเอาบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว ค่ำแล้วมื้อนี้เฮา อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะ มันจะให้พี่น้องเบิ่งดีๆ งามๆ นะพี่น้องเด้อ โอ้ย ไหลลงไปละ คือเป็นแต่เผ็ดค่ะ แฮงสุกแฮงเผ็ด บักพริกก็ได้ ตับพี่น้อง กับเนื้อคือเข้ากันแท้ หวานจ่วยๆ เข้ากันขนาด ข้าวก็เป็นข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกได้กินข้าวใหม่เลยเด้อ เบิ่งกันนะ อ้าว เรียงมาใหม่ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ งามๆ นะพี่น้องเนาะ เนื้อใหม่ๆ มันแซ่บตัวเลยพี่น้อง หวาน ตะเว็นกำลังสิลับฟ้า บรรยากาศเฮา กินข้าวแลงไปนำเลยพี่น้องเด้อ ข้าวแลงนำกันเฮา คักพี่น้อง แซ่บคัก กินบ่เปิดบ่น่าก็กินเนื้อกินไข่เนี่ยพี่น้องเด้อ กินยามใดก็ได้ เฮ้ย หัวเราบ่ได้แต่ล้มตัวนี้โอ้ย เฮียบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ เราเฮียเราล้มพี่น้องโอ้ย น้ำยาล้มพี่น้อง น้ำยาล้มโอ้ย เนาะ เอามันเป็นยังไงโอ้ยพี่น้อง บ่าวแดกเริ่มหาให้ เจ้าที่เจ้าทางพี่น้อง บ่าวแดกหิวข้าว บ่ได้หาเพิ่นบ่เพิ่นพิโรธบ่ เนาะเฮ็ด น้ำยาผมล่มเลย เครียดบ่ ลืม คักขนาดพี่น้องเอ้ยเห็นมาพี่น้องยับไปใกล้ๆพี่น้อง FC เบิ่งกันนะ ซอยจุฮะแม่ แก้วก็แซ่บพี่น้องผมมันดีขนาดแกนเอาด้วย เกลือน้ำยาอยู่ป่ะนะล่ม ซอยจุนคักขนาดได้เพียงเลย ข้าวคือเหนียวเป็นตังเมแท้พี่น้อง ข้าวเย็น ข้าวไปอุ่นเหนียวพี่น้อง โอ้ อิ่ม พี่น้อง ยังอยู่สองสามตอน ว้าวโต เอาพริกมา แฮงสุกแฮงเผ็ด บักพริก อิ่มพี่น้อง บ่าวแดกอิ่มแล้ว บ่ไหวแล้ว อิ่ม ยังสองตอน โอ้ยเนาะ บ่เบิด อิ่ม โอ้ อิ่มคักอิ่มแน่ได้เบิ่งเด้อ บ่เบิดอีหลีเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง มันบ่เบิด ตับแม่ กินแล้วมันก็ก้ำกลืนเด้อพี่น้อง มันอิ่มคักแล้ว เอาละครับพี่น้อง ไป บ่เบิด ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเลย เช่นเคยคือเก่าล่ะ มันอิ่มมันก็เซากิน เอาเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อจะยังสู่กินก็ถ่าเบิ่งได้เพิ่งเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ขอโทษขออภัยหลาย บ่เบิดอีหลีพี่น้อง อิ่ม อิ่มจนจุก จุกจนอิ่ม กับบรรยากาศค่ำๆ สิได้ลาจากพี่น้องไปละล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งมาพบพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ